เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำตัวการ์ตูนวิ่งจากฉากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกก็ให้เลือกฉากที่เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ แนะนำให้เป็นฉากที่เป็นที่ว่างหรือเป็นถนนนะฮะ ซึ่งฉากที่ผมเตรียมไว้ก็จะเป็นป่านะครับ จากนั้นเราก็จะนำเข้าตัวละครวิ่งที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ เป็นตัวละคร Dark Elf นะครับ จากแอป rpgposer นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง crop ภาพของเราก่อนนะครับ ให้เหลือแต่ฉากเขียวล้วนๆนะ เวลาที่เราบันทึกหน้าจอมาเนี่ยก็พยายามให้เต็มตัวนะครับ อย่าให้มันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะฮะ เมื่อเพื่อนๆ crop วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปปรับความคมชัดของภาพก่อนนะครับ ปรับให้สุดกันไปเลยนะฮะ จากนั้นเราก็จะใช้เครื่องมือ chroma key เอาฉากเขียวออกไป ก็ให้เราเลือกนะครับพื้นที่นะครับสีเขียวนะครับ จากนั้นแล้วเราก็ตั้งค่าความเข้มนะครับ ให้สีเขียวมันออกไปให้หมดนะฮะ แล้วก็อาจจะใช้ตัว Eye Shadow นะครับ เพิ่มขอบดำให้กับภาพนะครับ จากนั้นก็ให้จัดวางตำแหน่งจุดสตาร์ตตามความเหมาะสมนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวละครแล้วก็เพิ่ม keyframe นะครับ หัวกับท้าย เราจะเห็นว่าตัวละครวิ่งอยู่กับที่อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ให้เลื่อนมาที่ keyframe สุดท้ายนะครับ แล้วก็ขยายภาพนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เหมือนกับว่ากำลังวิ่งมาข้างหน้าสุดนะครับ จากนั้นก็ลอง play ดู เราก็จะได้ตัวละคร Dark Elf วิ่งแบบเท่ๆแล้วนะครับ